หนูมันโดดที
โอ้โหผมตายว่ะ
เอ้าแย่แล้ว
โอ้กลางหลุดว่ะ ไม่หลุดหรอกมันอยู่นู่น มัน
นะ
เคยยอมใครเว้ย
ขอทีไปยัง
พี่โลเหล็กพี่ตั้งนำนะ
เดี๋ยวฝั่งนี้น่าจะเยอะว่ะเฮ้ยมันไปแล้วฝั่งนั้นนะ
เดี๋ยวมันอยู่แค่ตรงนี้เองนี่
คือไม่ใช้ธนวัฒน์กับมันพี่ให้เล่นกลกับมัน
อ๋อนั้นแสงที่วุ้นยิงนี่หว่านึกว่าแสงมันยิง
เสียงเดินแถวเราเลยพี่
ฝั่งนี้น่า2-3 คนแล้วอ่ะที
อืม
เห็นว่า2 คนแล้วทีฝั่งนี้
แม่งมันบีบมาว่ะ
อืม
อุ้ยตายเหี้ย
เอ๊ะตาย
อ้าว
เฮ้ย
เว้ย พี่บุกฝั่งนี้ปะ
เออ นัดจะยิงกดให้อยู่นัด
พี่ไอ้เซลมาแล้วไอ้เซลมาแล้วพี่ ไอ้เซลอยู่เต็นท์ของพี่อยู่ตรงเสื้อเหล็กพี่วุฒิ มันเล็งพี่แล้วมันเล็งพี่แล้ว งานเก็บตัวนะพี่ระวัง
แตงหนึ่ง
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
พี่วุฒิหน้าพี่นะพี่พี่วุฒิหน้าพี่นะพี่นะพี่ ตรงบังเกอร์พี่ตรงบังเกอร์วิ่งแล้ววิ่ง
แตงสอง
สามแล้วเฮ้ยพี่
อยู่เต็นหน้าเราเต็นหน้าเราพี่นัท
ตายโอ้กูตายเฮียมันดันมารุมพี่สองเลยว่ะ
ไอ้เจ้าเซลไอ้เซลหลบแล้วไอ้เจ้าเซลหลบแล้วพี่ทีพี่ทีถอยกลับมาพี่ที พี่ถอยมากลับมาพี่
เฮ้ยโทษโทษ
โอ้มันลุมพี่แล้วกำแพงสามตัวลุมพี่แล้ว
เออ3 ที3 ตัวดี
มันอ้อมตัวหนึ่งละ
เอาไปตรงไหน
พี่เอ้ยมันไม่อ้อมไม่อ้อมมันอยู่ที่เดิมอยู่ศพพี่วุ้น โอ้ผมรู้ละ
โอ้ย มันอ้อมขวาบางที
เออพี่นัทไปมันไปฝั่งนู้นเรา อ้าวตรงนู้นยังมีเหรอพี่นัทเล่นเหรอ
ไม่แตกว่ะ
เฮ้ย มันวิ่งดันมาทางนี้ว่ะพี่
ทีเดียวพี่ด้วย
เจอตัวสั่นเลย
หน้าเราที พี่ว่าซ้ายเราเข้าอ่ะที
เออซ้ายเข้า
ขวามาอีก
สวย เฮ้ยมันสองตัวเลยด้านเนี้ย
เออพี่ดูอยู่พี่ดูอยู่
โอ้กูไม่น่าพลาด
เหลือสองทีเหลือสอง เฮ้ยแม่งยิงตีนกูไอ้เหี้ย
ทียิงตีมอยู่ทียิงตีมอยู่มันหลบอ่ะ ตายหนึ่ง
สวยเหลือหนึ่งที่เหลือหน้าพี่คนเดียว
โอ้
เออเอาไหม ตาย
หมด
วู้
จู
'Cause I can't stop.